สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับกระบะ สี่ ประตูออโต้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Limited Edition เนาะ ต้องบอกว่า ไม่มีรถแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่ามาดูรูปแบบการตกแต่งกันแล้วกันนะครับ มาดูรูปแบบการตกแต่งของ รถนะครับ รุ่นนี้ คันนี้เป็นแนวทางที่เราจะไปแต่งในรถของเราได้นะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวเนี่ยนะครับจะเป็น Ranger Sport นะครับบวกแพ็กเกจเนาะแต่ก็ต้องอย่างที่แจ้งเลยนะครับ ตัวแพ็กเกจเนี่ยมันไม่มีแล้วนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจอย่างนี้ก็อาจจะเป็นตัวสปอร์ตนะครับที่เป็นตัว standard Sport ขับ สี่ XLS Wildtrak อะไรพวกนี้ครับแต่งได้หมด นะฮะแต่ว่า วันนี้รถต้นแบบมันเป็นตัวสปอร์ตแพ็กเกจเนาะนะครับเป็นสีที่ Ford ก็ไม่ได้ทำมาแล้วในตัวสปอร์ตเหมือนกันนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ ก็วันนี้ลูกค้าแต่ง แต่งเต็มเหมือนกันนะครับเป็นหนึ่งคันที่แต่งเต็มเหมือนกันนะฮะก็แต่งเรื่อยๆนะครับ ติดอันนี้เพิ่มอันนี้นะครับแต่งเรื่อยๆแต่ก็เป็นคันที่แต่งได้ลงตัวมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็พาไปชมนะครับก็ก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ วันนี้อาจจะดูโทรมหน่อยเนาะเพราะว่า แต่งเนี่ยฟัดกับคันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนะพรุ่งนี้ผมขับไปส่งนะครับดูอัตราการบริโภควันพรุ่งนี้ดูเทียบนะครับอัตราการกินน้ำมันนะครับวันมะรืนนี้ก็ ดูเป็นซีรีส์ครับช่องผมนะฮะดูกันยาวๆนะฮะดูตั้งแต่ไม่ชอบยันชอบฟอร์ดกันก็ดูกันไปเลยนะครับอ่ะไปวันนี้เรามาเริ่มนะครับ รถที่ก็มารีวิวในวันนี้นะครับเป็น Ford Ranger Sport นะครับ Sport มีจำหน่ายทั้งขับสองและขับสี่เนาะคันนี้เป็นขับสองนะครับก็ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับเกียร์ออโต้ Ford สามารถเล่นเป็น manual นะครับหรือบางคนเรียก semi auto ได้ก็เปลี่ยนเกียร์ ได้ที่หัวเกียร์นั่นเองนะครับแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ตัว standard เนี่ยที่เราขายกันอยู่นะปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับคันนี้มันเป็นตัวมีแพ็กเกจเนาะ นะครับเป็นตัวมีแพ็กเกจก็ ล้านห้านะครับล้านล้านห้าหมื่นสี่พันนะครับแต่ตอนนี้รถมันไม่มีแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมครับสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสีที่ก็บอกได้เลยนะครับเป็นสีที่สวยนะจนแบบบางทีบางท่านอาจจะคิดไม่ถึงดูสินะครับนี่ล้างเคลือบสีนะไม่ได้ไม่ได้เคลือบแก้วนะดูดิ สวยมากๆนะครับวันนี้ลูกค้าเลือกใส่ชุดแต่ง Raptor นะครับ ตอนแรกถามลูกค้าว่า พี่จะ wide body ไหมนะครับลูกค้าบอกไม่ wide นะฮะก็ชอบเป็นแบบ นี้นะฮะก็นี่จัดไปนะครับแต่ว่ารายละเอียดคันนี้นะครับ แน่นมากนะครับอ่ะ คันนี้นะครับใส่สกู๊ปทรง Raptor เลยนะครับก็เป็นแบบนี้ นะฮะสองฝั่งเนาะ ก็สกู๊ปตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับจะ ทำเป็นสีอะไรยังไงก็แจ้งได้นะครับแต่ base พื้นฐานจะเป็นแบบนี้นะครับก็สวยงามนะครับนี่แล้วทำให้เหมือน Raptor เข้าไปอีกนะครับอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลย นะฮะ อันนี้ไม่ได้มาพร้อมชุดแต่งนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับจะติด ต้องแจ้ง แล้วก็จะติดสกู๊ปเนี่ยจริงๆเนี่ยสกู๊ปมีหลายแบบนะเป็นทรง Raptor แบบนี้ทรงฟิตที่มีขนาดใหญ่ทรงเรียบทรงโอ้เยอะแยะมากมายนะครับชอบแบบไหนก็ส่งรูปมาได้หรือว่าขอรูปกับทางก๊อฟก็ได้นะครับแต่อันนี้คือ คือ Raptor เลยนะต้องสกู๊ปทรงนี้เท่านั้นนะ อะคริลิกครับลูกค้าก็เลือกติดอะคริลิก Ranger นะครับอันนี้เป็นอะคริลิกแท้ นะครับ อะคริลิกเนี่ยตอนก๊อฟติดนะครับของรถลูกค้าผมเนี่ยนะครับ ผมติดของแท้หมดนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะผมติดของแท้หมด ถ้าท่านใดต้องการเป็นแบบแต่งต้องแจ้งผมนะครับ ชุดแต่ง Raptor ครับ กระจังหน้าที่เป็น Ford นะครับอันนี้เป็นสีพื้นของกระจังหน้าเดิมเป็นแบบนี้นะครับใครต้องการที่จะเป็นตัวหนังสือคนละสีหรือต้องการทำเป็นดำเงาทั้งหมดแจ้งได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้นะนะครับ ตอนนี้ผมกำลังใช้สมาธิกับการบี้ยุงอยู่ <laughs> โดนยุงกัด อ่ะไฟนะครับเราจะต่อไม่ต่อก็ได้นะครับจะต่อจะเอาส้มก็ได้ขาวก็ได้สามารถเลือกได้นะครับ นี่ อ่ะ คันนี้ใส่ครอบไฟหน้านะครับครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านครอบไฟหน้านี้ก็ไม่ได้มากับชุดแต่ง Raptor นะครับอันนี้ก็ติดเพิ่มเนาะนี่ลูกค้าก็ใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านให้ดวงไฟดูจิกดูคมมากยิ่งขึ้น นะครับ ที่ตัวรถเนี่ยไฟหน้ารถรุ่นนี้จะเป็น แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็คันนี้ด้วยความที่มีแพ็กเกจนะครับมันจะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ ที่ปัดน้ำฝนตัวสปอร์ตเป็นออโต้ทั้งหมดนะฮะก็ ใช้งานง่ายนะใครจะตั้งออโต้ไว้เลยก็ได้ฝนตกฝุ่นลงที่เป็นเซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างบนเห็นไหมครับเดี๋ยวเขาก็จะปัดเอง นะฮะ ไฟตัดหมอกนะครับนี่ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นเอ่อ แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับก็หมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติด กันชน นะครับนี่ กันชน Raptor ชุดแต่ง Raptor เนี่ยครับตัวกันชนของเขาเนี่ยผมต้องแจ้งอย่างนี้นะมันคือการเปลี่ยนนะครับมันคือการเปลี่ยนเลยก็จะเปลี่ยนตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ให้ดูงานนะ ชายกันชนนะครับคันนี้เลือกเป็นสีเงินนะครับคือโดยพื้นฐานเดิมผมต้องบอกก่อนนะครับชายกันชนเนี่ยมันจะเป็นสีเงินแบบนี้ นะแต่ที่เราเห็นสีดำเนี่ยก็คือ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเราสามารถเลือกได้นะครับจะเอาเงินเอาดำก็แจ้งได้นะครับ กันแข้งนี่ก็เป็นสีเงินถ้าก๊อฟจะติดเนี่ยถ้าเกิดชายกันชนเนี่ยเป็นสีเงินก๊อฟก็จะติดกันแข้งเป็นสีเงิน ถ้าติดดำก๊อฟก็จะติดดำให้นะครับ แบบนี้ห่วงลากคู่หน้ามีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของตัวสปอร์ต ตัวมีแพ็กเกจมันเด่นยังไงมันเด่นตรงที่มันมีกล้องรอบคัน นะครับมีระบบเนี่ยเห็นป่ะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินมีระบบรักษาเลน นะครับมีควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go เนี่ยนะครับอันนี้คือแพ็กเกจเนาะ ตอนนี้ไม่มีแล้วเสียดายมากเลย คิ้วล้อนะครับก็เป็น คิ้วล้อทรง Raptor นะฮะถ้าเป็นงานของสำนักนี้เขาก็จะเดินด้วยยางเห็นไหมนี่เดินด้วยยางแบบนี้ไม่ได้ยิงซิลิโคนนะครับนี่ก็เป็นแบบนี้ สีพวกนี้เราเลือกออกได้นะว่าเฮ้ยเราจะทำเป็นดำอย่างนี้ให้มันดูดุหรือจะทำเป็นดำเงาให้มันดูดูสปอร์ตดู racing มากขึ้นนะครับหรือจะทำเป็นสี Raptor เลยก็แจ้งได้นะครับ Ranger Sport นะครับก็ ช่วงล่างนะครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะครับแต่ตัวมีแพ็กเกจเนี่ยนะครับความพิเศษของมันคือมันเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับมันเป็นดิสเบรกสี่ล้อถ้าเป็นสปอร์ตปกติเนี่ยมันจะเป็นหน้าดิสเบรกด้านหลังเนี่ยด้านหลังจะเป็น drum นะครับอันนี้คือความแตกต่าง แล้วก็คันนี้เปลี่ยนล้อเป็นล้อยี่สิบนะครับใส่ออฟเซ็ตลบห้านะครับยางก็เป็นโตโย เอ ที เนาะ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบนะครับก็เป็นไซส์นิยมที่ก๊อฟก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะอันนี้ ผมว่าออฟเซ็ตเนี้ยกับยางสเปคเนี้ยมันมันมันแน่นเนี่ย นะครับเห็นปะ มันดูแน่นมากนะครับดูเต็มอ่ะนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบเต็มขนาดนี้ก็คุยกับก๊อฟได้นะก็ให้มันหุบเข้าไปหน่อย นะ แก้มข้างเป็นครีบระบายความร้อนนะครับแล้วก็ตัวครอบกระจกนะครับเป็น สีเรียกครับสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับตัวนี้มันจะเป็นกล้องนะไอ้ตุ่มๆเนี่ย มีระบบ blind spot นะครับเตือนจุดอับจุดบอด คันนี้ใส่กันศาสตร์นะครับก็เป็นกันศาสตร์แท้ นะ ผมแถมของแท้เป็นเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับถ้าใครต้องการกันศาสตร์แต่งใหญ่ๆต้องแจ้งนะครับเพราะถ้าไม่แจ้งก็คือของแท้อย่างเดียว ฟิล์มเป็นเซรามิกครับเลือกความเข้มได้หน้าบานหนึ่งคู่หน้าแบบหนึ่งสามบานหลังแบบหนึ่งหรือจะติดยังไงก็ได้ครับนะครับ เบ้ารองมือนะครับคันนี้ใส่เป็นสีดำนะครับกันรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูตัวรถมือเปิดเป็นสีเทากาไฟ มาพร้อมกับระบบ smart key ก็ touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้นะครับเพียงแค่ มีกุญแจอยู่ที่ตัวเนาะ ก็ อ่ะที่วางแก้วนะครับซ้ายขวาใส่ นะครับแล้วก็ พวกนี้ใส่พยางแท้อยู่แล้วนะครับ โช้คฝากระโปรงอะไรพวกนี้มีอยู่แล้วนะครับเป็นเป็นเป็นปกติอยู่แล้วนะตะแกรงกันหนูอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คันนี้เป็นบันไดดำนะครับตัวสปอร์ตเป็นบันไดดำนี่ หล่อ เสาสั้นใส่แล้วนะครับรถคันนี้เข้าห้างเข้ามุดใต้สะพานนะครับเมตรเก้าสิบนะครับ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ แล้วก็ คันนี้ใส่ครอบไฟท้าย นะครับครอบไฟท้ายเป็นดำด้าน ใส่ครอบไฟท้ายเป็นดำด้านเปลี่ยนไฟท้ายนะครับเป็น Full แอล อี ดี นะครับตัวนี้ไฟแท้นะครับ ไฟแท้ by Sport ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ตอนนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับตัวก๊อฟเนี่ยถ้าเกิดใครคุยกับผมเนี่ย ผมไม่ได้ติดไฟท้ายแต่งนะครับ ไม่ได้รับติดแล้วคือซื้อคืนเยอะจนจนมันมันไม่ไหวครับ ทำงานมาเพื่อซื้ออุปกรณ์คืนลูกค้าก็ไม่ไหวอันนี้เรียนตามตรงเลยนะครับ ถ้าลูกค้าติดเป็นไฟแต่งนะครับที่ที่แบบ ที่ติดติดกันเห็นกันติดกันเยอะๆครับ ติดได้นะครับให้ผมติดได้เพราะว่าราคามันก็ น่าจะประมาณสักห้าพันเนาะนะครับไม่มีรับประกันอะไรเลยนะครับ ไม่ไหวแล้ว ซื้อคืนจนไม่ไหวครับจนไม่รับติดแล้วนะครับอันนี้ต้องเรียนก่อนลูกค้าทุกคนผมจะบอกเลยผมไม่รับติดถ้าติดผมก็จะติดของแท้แบบนี้เลยนะครับส่วนลูกค้าจะเอาเป็นฟูลหรือจะเอาเป็นเป็นที่มันเป็นแบบครึ่งเดียวนะครับก็ได้ เนาะแต่ว่าผมไม่รับติดที่เป็นไฟแต่งแล้วนะครับ ซื้อคืนมา สี่ห้าคู่แล้ว <laughs> ไม่ไหวนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ร้านเขาก็ไม่ได้รับประกันผมแล้วเนาะผมก็รับประกันลูกค้าต่อไม่ไหวนะครับอันนี้ก็เรียนตามตรงเลยว่า ส่วนใหญ่ที่เห็นของผมถ้าเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นรถผมคือของแท้อย่างเดียว นะฮะเอาให้จบครับแต่งรถเอาให้จบเพราะถ้าเกิดไม่จบก็ จุกเหมือนกันนะ อ่ะเรามาต่อนะครับที่ฝาท้ายนะครับก็ฝาท้ายก็มีไฟเบรกดวงที่สาม เนาะ มีกล้องนะครับมีกล้องนี่มีกล้องนะวันนี้อาจจะแบบโหซ่อนมิดเลยนะกล้องอยู่นี่เห็นไหมมีกล้อง คันนี้ใส่ครอบฝาท้ายนะครับ อันนี้ใส่แบบครอบโลโก้ มันจะมีแบบครอบกับแบบเว้าใช่ไหมครับ เว้ามันก็จะเป็นเว้าตรงโลโก้ฟอร์ดที่เป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นแบบครอบเข้าไป แบบครอบเนี่ยมันจะมีความใหญ่กว่า นะครับ แบบเว้าเนี่ยมันจะแบนกว่า ตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับ แล้ววันนี้ลูกค้าเลือกให้สีเป็นแบบ ให้มันดูมีมิติเนาะ ก็ทำเป็นดำนะครับ จะได้เข้ากับตัวครอบไฟ นะครับ แล้วก็ทำตัวหนังสือเป็นสีบรอนซ์เงิน เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะครับ ใครจะทำให้มันใหญ่ก็เหมือนพวก wide body อะครับ ที่ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้ ตรงนี้เป็นดำก็ได้นะครับ แต่ตัวครอบเนี่ยที่ผมชอบจริงๆที่ผมชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่ามันมันขอบชนขอบอะครับ มันสุดสุดขอบกับสุดขอบอะมัน มันดูแบบ โอเคนะฮะ นี่ ก็ชอบแบบไหนแล้วก็แต่งแบบนั้น ติดสติ๊กเกอร์ Ranger นะครับ สีดำ กันชนท้ายสีเทากาไฟมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะฮะ นี่ อันนี้ก็ติด roller นะครับของ Aerogard นะครับ ตัวนี้ก็รับประกัน สาม ปีแสนโลเนาะ นี่ลูกค้าก็เพิ่งให้ติด นะ เห็นไหม ลูกค้าผมก็แต่งเรื่อยๆ แต่งครบแล้วนะครับผมบอกว่าจัดเต็มมากนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ ผมไม่ได้เปิดเนาะก็คือยกขึ้นเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเบาแหละ คันนี้หล่อครับหล่อ หล่อเลย อ่ะ อันนู้นไฟเดิมนะครับ เนี่ยได้เห็นอย่างนี้รู้เลยนี่พวงมาลัยนะครับเนี่ยพวกอุปกรณ์ของเดิมผมก็ ข้างหลังไม่อันนั้นหมดก็เนี่ยครับใส่ใส่คืนไป นะรุ่นนี้มีแอร์หลังนะครับมีแอร์หลัง ด้านหลังมี สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับที่เป็นตัวต่อบุหรี่นะ กระจกเป็นทำเป็น auto ให้หมดแล้วนะครับทุกตำแหน่งแล้วก็เป็น one touch หมดนะครับกดปุ๊บลงเลยลงสุดนะครับดึงก็ขึ้นสุดเนาะ เราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับปลดล็อกดับเครื่องใส่เกียร์ P ดับเครื่องเติมน้ำมันนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์ไม่ขึ้นเนาะมือเปิดเป็นแบบซ่อนเบาะ ปรับหกทิศทางก็มีขึ้นลงนะครับผู้โดยสารจะปรับสี่ผู้โดยสารเนี่ยจะไม่มีไม่มีขึ้นลงนะครับหรือไม่มีสูงต่ำนั่นเองเนาะเนี่ยครับเป็นเบาะหนัง นะ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าแบบแถมให้เป็นพวงมาลัย Raptor ซะด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัย Raptor ครับที่วางแก้วก็ใส่แล้วนะครับทุกอย่างเนี่ย เห็นไหม auto จอแปดนิ้วนะครับกระจกมองหลังตัดแสง นะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับเดี๋ยวต้องต่อกล้องให้ลูกค้าแต่ตอนนี้ต่อไม่ได้เพราะเพิ่งเปลี่ยนฟิล์มหน้าให้ลูกค้าใหม่นะครับ ล้างรถจนเสร็จแล้วดันมาเห็นนะครับมาเห็นมันมันเป็นจุดๆอยู่เนาะมันเป็นจุดๆอยู่ข้างบนตรงเนี้ยนะครับก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่นะ แต่มันเป็นฝั่งนู้นนะเจอเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ นะครับก็เลยยังติดกล้องหน้าหลังให้ลูกค้าไม่ได้เดี๋ยวก็ติดกล้องให้ลูกค้า นะ นี่ตัวมีแพ็กเกจนะครับจอกลางมันจะเป็นสิบสองนิ้วสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay นะครับเป็นแบบ ไร้สาย แล้วก็รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับแอร์อิสระแยกซ้ายขวาด้านหน้ามี wireless charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C เกียร์ อัตโนมัติหก speed เล่น manual ได้นะครับแล้วตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะเป็นตัวมีแพ็กเกจนะครับถ้าเป็นตัว standard มันจะเป็นเบรกมือแบบดึงๆนะ นะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่สี่โหมดครับ เอ่อ มีเรื่องของปิดเสียงเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็มีปิดเรื่องของ อี เอส พี ที ซี เอส นะครับปิดพวก traction นะ อ่านี่พวงมาลัย นะครับ พวงมาลัยใช้ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวสาธิตให้ดู น้ำมันก็หมด ไอไอ นะครับ เดี๋ยวจะไปเติมส่งมอบลูกค้าอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับให้ดู นี่นะครับ เห็นปะ น้ำมันหมดนะครับ อ๋อประตูเปิดอยู่ปึ๊บ เติมน้ำมันเดี๋ยวก็หายครับไอ้ระบบป้องกันนี่นะครับเอามาให้ดูเนาะ เห็นไหมครับเกียร์ เนี่ยผมกดจาก paddle shift นะ เห็นไหม ใช้ได้นะครับ แล้วก็กดลบจากเกียร์นะฮะ เห็นไหมบวกลบจากเกียร์ก็ได้นะ ใช้ได้หมดแหละครับ เรา ทดสอบแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้เราไปเติมน้ำมันเดี๋ยวก็หาย เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับไป รับชมกันด้วยนะ นะครับ พรุ่งนี้ก็ดู นะอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ full set ขนาดนี้นะ เราลองไปดูนะครับระยะทางที่เราวิ่ง นะกับชุดแต่งขนาดนี้ ใช้อัตราบริโภคอัตราการกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ บางทีบางคนบอกว่าเฮ้ยก๊อฟตอนก๊อฟ present รถวิ่งเท่านี้เท่านี้นะครับมันก็มีหลายปัจจัยก็พูดตลอดนะครับว่าหนึ่งนะครับ คนขับก็เกี่ยว สองชุดแต่งเอ่ยอะไรเอ่ยที่เราเปลี่ยนเนี่ยสำคัญเลยนะครับล้อยางชุดแต่งเนี่ยสำคัญนะครับเกี่ยวคนขับก็เกี่ยวนะครับ พื้นที่ที่เราขับแต่ละที่ก็เกี่ยว เนาะนะฮะก็ดูไว้ที่ก๊อฟมาทำไอ้พวกขับขี่นะครับก็เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูนะครับนอกจากดูชุดแต่งแล้วเราก็จะได้รู้ว่าแบบแต่งที่เราชอบแบบนี้ เฮ้ยถ้าเกิดเอาไปใช้งานจริงๆมันกินน้ำมันเท่านี้จะได้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับยังไงนะครับก็ฝากลูกค้าทุกท่านแล้วกันนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ